มาค่ะ
ข้าว
มาพี่ตี
ค่ะพรีเซนเตอร์ด้วยกันค่ะ
รับ
วันนี้มาออกงานกับน้องใหม่ใช่ไหม
น้องใหม่
น้องใหม่ใช่
น้องใหม่
น้องใหม่ในวงการ
มาก
ร้ายยังไงคะน้องอั้มคะ
น้องใหม่ก็ส่งอาหารมาที่บ้าน
ใช่ส่งทุกวันเลย
ส่งบ่อยมาให้เราอ้วน
คือเวลาเรารู้ว่าเราต้องถ่ายพรีเซนเตอร์ที่เป็นแบบด้วยกันเราก็อยากสวยกว่าอั้มแล้วเราก็อยาก
ซีนพี่อั้มเหรอคะ
พี่เออยากตัวเล็กกว่าอั้มและพี่เอก็มั่นใจเสมอว่าพี่เอคนเดียวเท่านั้นที่จะฆ่าพี่อั้มได้
พี่อั้มมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
น้องขอโทษพี่น้องขอโทษ
แล้วพอวันนี้อั้มก็มาถึงแล้วก็บอกว่าเอ๊ะน้องใหม่ทำไมเขาไม่มาสวัสดี
เออเราแยกห้องแต่งตัวครับ
แล้วเขาไม่ร่วมห้องแต่งตัวกับรุ่นพี่นะ
รุ่นพี่
เขาดูแลสิบเก้าคน
แล้วก็เลยต้องเดินไปคารวะนิดนึงบอกว่าน้องอั้มขาน้องใหม่ในน้องใหม่ในวงการขออนุญาตสวัสดีพี่อั้มนะคะเดี๋ยวขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวนะคะพี่อั้มโอ้ยเหนื่อยมากอ่ะเป็นคู่กับอั้มนี่เหนื่อยจริงๆอ่ะ
เขาไม่คุยกับอั้มเลยเขาให้เขาคงหักเงินอั้มโฆษณาตัวนี้นะแต่เขาไม่คุยกับอั้มเลยเขาไม่ถามเลยว่าจะเอาอะไรเขาเก็บตัวเงียบนักแสดงน้ำเขาต้องเก็บตัวเงียบไม่คลายความลับว่าเขาจะใส่ชุดอะไรจะยังไง
ค่ะ แล้วก็ไม่บอกน้ำหนักด้วยว่าน้ำหนักลดลงเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วให้ทุกคนเก็บเป็นความลับ
ส่งอาหารไปเขาก็ไม่กิน
ไม่กิน
ส่งของหวานไป
แล้วมีการบังคับอีกว่ากินให้เห็นเดี๋ยวนี้โทรถ่ายรูปมาด้วยส่งมาให้ดูคือแบบเป็นผู้จัดการนะคะไม่ใช่เป็นรุ่นพี่แล้วว่าแบบว่าถ้ารุ่นพี่เขาแค่ดูนิดเดียวไอ้นี้แบบเธอไหนท่องให้ดูซิว่าพูดยังไงสคริปต์ยังไงอ่านทุกอย่างตรงไหมคือแบบ
คนเนี้ยโทรไปบีบงานเขา
โทรไปบีบงานพูดให้ฟังเดี๋ยว
อะไรเลยน้องใหม่อยากจะแบบว่าไม่กินข้าวดีกว่าวันนี้กินแบบอันนี้นะ
น้องใหม่ขอนอนน้องใหม่ขอเอาผิวไอ้เนี้ยค่ะ
สิบสองชั่วโมง
ขอนอนสิบแปดชั่วโมงไอ้เนี้ยเออเนี้ยพี่รุ่นพี่ในวงการก็ดุตลอดว่าดูแลตัวเองบ้างหัดกินบ้างเดี๋ยวแบบเป็นลมเป็นแรงไอ้เนี้ยค่ะคือจริงๆไม่ใช่อิจฉาอยากให้เราอะแบบไม่สวยไอ้เนี้ย
ความฝันเขาคือวันนี้เลยนะคะ
พี่เออะต้องขอบคุณ
ไม่ต้องร้องไห้นะคะไม่ได้งาน
ไม่ได้งานรับรางวัลโอเคโอเคไม่น้องอั้มเราก็ดีใจที่คนเห็นค่าของเราว่าเราสามารถเป็นพรีเซนเตอร์ได้อย่างเนี้ยคือถ้าทุกคนรู้ในชีวิตวงการบันเทิงพี่เอไม่ได้อยากเป็นผู้จัดการดาราเลยที่เข้ามาพี่เออยากเป็นดาราพี่เออยากเป็นดาราสาวท่านหนึ่งไง
ผู้จัดการ
วันนี้พี่เอ
อยากจะเป็นดาราคนหนึ่งบางทีให้เขาตามงานเขาไม่ตามเพราะเขาแบบเขาคิดว่าเขาเป็น
ใช่
พี่เอเป็นแล้วว่าการที่เขาเป็นดาราต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้าง
บอกพูดสิ
ไม่มี
ไม่มีก็เป็นพี่เอนี่แหละค่ะใช่บอกว่า
เธอทำดีอยู่แล้ว
ค่ะต่อ
เนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองถ้าเธอทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวพี่น้องพี่อั้มจะสอนรุ่นน้องเอศุภชัยเองไอ้เนี้ยค่ะเออ เนี่ยแบบเห็นไหมชุดวันนี้แบบพองนิดนึงเขาก็บอกว่าเนี่ยจริงๆตัวจริงผอมกว่านี้อีกนะไอ้เนี้ยทำหน้าที่ดีมากไอ้เนี้ยดีกว่าที่เราเคยทำให้เขาอีกไอ้เนี้ยค่ะเรารู้สึกแย่
เอ้า เธอไม่เคยทำอะไรเลย
ก็เธอบอกฉันว่า
เธอหักอย่างเดียว แล้วเธอก็ทำไปถ่ายคลิปวิดีโอให้ทีละสองหมื่นสองหมื่น
เออ
เธอใจดีอ่ะ
เออ
น้องอั้มอย่าว่าพี่เอต่อหน้าคนอื่นสิพี่เออายเขา
แล้วเด็กขอโทษน้องใหม่นะคะ
ขอโทษน้องใหม่นะคะ
แต่แต่น้องใหม่ก็ยึ
ทำได้ดีไหมคะวันนี้
ทำได้ดีไหมน้องใหม่ทำ
ทำได้ดีแต่เราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะมันเหมือนกับคนละคู่แข่งกันนะเนาะ
อืม
มันก็ มันก็จะไม่ได้คุยกันทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ
แค่โทรหาเขาเขาจะบอกว่า จะนอนแล้วนะ
ค่ะ
เอาเขาบอกจะบีบงานให้เอาไหมเอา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 จะให้ตอบว่าอะไรอ่ะก็ให้เรา พูดให้ฟังไงแล้วก็อ่ะ
เออพูดได้ฟัง
เอาบอกคิดเองไม่เป็นเหรอ
เออ
พูดมาเหอะเดี๋ยวพี่เอไปดัดแปลงเองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มีให้คะแนนวันนี้ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
เขาดีค่ะเขาตั้งใจแล้วเขาก็ดีใจที่ได้เจอทุกคน
ใช่พี่เอดีใจที่ได้เจอพี่ๆน้องๆนักข่าวทุกคนด้วยนะคะ
อ่าไม่ต้องร้องไห้ต่อพอแล้ว
<laughs> ไม่ตอนหลังเวลาหยุด
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้อยู่ใกล้พี่อั้มแบบว่าเหมือนกับคิดในใจว่าถ้าเราทำผิดพี่อั้มจะดุเราไหมอย่างเนี้ยเหมือนเมื่อคืนอ่ะนอนไม่ค่อยหลับเลยคิดในใจว่าแล้วเราจะเดินหลังอั้มยังไงดีให้น้องอั้มรู้สึกว่าเราไม่ขโมยซีนเขาอย่างเนี้ย
เออ
เออ
ที่ผ่านมาไม่ขโมยซีนใช่ไหม
อย่าเลยเธอเคยพูดวันหนึ่งฉันจำได้เธอบอกว่าถ้าจะตีใครต้องตีอั้มพัชราภาก่อน
เออ
เธอเป็นคนพูดหลายปีที่แล้วฉันจำได้
มีสัมภาษณ์เลยทะเลาะ
น้องอั้มอ่ะอย่า
ว่าถ้า
กัน
จำสิ
เกิดเขาจะเป็นดาราเขาต้องตีอั้มพัชราภาให้ตายก่อน
เออ
พี่เอไม่ใช่เป็นคนใจชั่วร้ายขนาดนั้นนะคะน้องอั้มค่ะ
อย่าให้ฉันพูดเลย
เออ
ขอถอนคำพูดค่ะ คือตอนแรกนะคิดกลางคืนเมื่อคืนเลยว่าในเมื่อตัวเปลี่ยนแล้วเล็กลงเราจะพูดเสียงสองได้ไหม
แล้วยังไงคะ
พี่เออยากพูดเสียงเล็กๆบ้างตัวเล็กเท่าน้องอั้มอย่างเนี้ยค่ะได้ไหมคะน้องอั้มคะ
ได้ค่ะพี่เอสวยค่ะ
แกล้งเล่นกันค่ะ
แต่พี่เอหลังจากทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ยืมชุดพี่อั้มมาใส่หลายๆชุดเลยนะ
โอ้โห คือเล่าให้ฟัง
ซื้อเลยอ้ำขายแต่ฉันก็ให้ฟรีด้วยฉันก็ใจดีเธออย่าบอก
ซื้อ เธอเธอใจดีอะไรชุดเธออ่ะเธอก็ขายตลอดแทนที่จะให้พี่บ้าง
นี่ฉันซื้อแสนก่อนฉันขายสองหมื่น
โอ้ แล้วก็ขายไหมล่ะเธออ่ะเธอรู้ไหมฉันติดกระดุมไม่ได้
เธอไม่อยากด่าเธอต่อหน้าคนเยอะ
โอเคโอ
ออกจากประเทศไปเขียนเรื่องอื่นคุย
เคโอเค
ไม่ใช่ค่ะ
คือพี่เออ่ะซื้อชุดพี่อั้มแล้วเมื่อก่อนอ่ะเราก็ยังปั้นดาราน้องๆผู้หญิงบ้างแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยมีแต่แค่อั้มพี่อั้มคนเดียวเราก็ซื้อแล้วเราไม่รู้จะเอาไปให้ใคร
อืม ค่ะ
เราก็ต้องอ่ะมาดูแล้วก็ อย่างนั้นฉันก็ต้องใส่เองสิในเมื่อดาราผู้หญิงไม่มีอยู่ที่บ้านแล้วอะน้องอั้มอย่างเนี้ยค่ะก็เลยเอ้ยเราใส่เองแต่เรายังติดติดอกติดอะไรแบบนี้ค่ะเพราะบางทีโครงสร้างของ
เพราะเรามีหน้าอก
สรีระของเอ่อของพี่เออะอนาโตมีมันไม่เหมือนน้องอั้มอย่างเนี้ยพี่เอก็เลยแบบเออลดไปเรื่อยๆก็ผอมลงก็ใส่ได้น้องอั้มอย่าเพิ่งหันหน้าหนีสิคะพี่ๆนักข่าวเขาอยากฟังไงเนี้ยก็เลยกินเข้าไปนะคะแล้วมันก็ได้ช่วยระบายแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าน้องอั้มได้แล้วค่ะทุกวันนี้
อ่ะโอเค
นะคะน้องอั้มค่ะต่อไปน้องอั้มก็ไม่ต้องเอาเสื้อไปขายคนอื่นแล้วนะคะขายพี่เอคนเดียว
ได้ค่ะนี่นี่ยาวมากแล้วเธอจะให้ฉันซื้อรายการไหนไหมออกเป็นชั่วโมงหนึ่ง
โอเคโอเคค่ะน้องอั้มค่ะโอเค
ออกเป็นชั่วโมงไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะเอาพี่อั้มควรควร
โอเคค่ะ
ฝากละกันค่ะสำหรับตัวนี้อ่า
เออฝากค่ะ
ฝากสำหรับพรีเซนเตอร์
ฝากฝาก
ค่ะ
ตัวนี้ค่ะ
อ่านะคะก็ฝากนะคะเราสองคนเธอจะถอยหลังสิแล้วฉันจะหันหน้าอย่างเงี้ยเธอกันซีนฉันหรือเปล่า
โอเคพี่ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเธอสวยกว่าฉันเนี่ยเดี๋ยวถ้าฉันยืนตรงกับเธอฉันจะหน้าใหญ่ฉันก็เลยถอยหลังแค่หนึ่ง
อ่ะ
อ๋อ
เออเนี่ยโอเค
มันคือเทคนิค
ค่ะ
อ่าแล้วรุ่นพี่ก็จะให้เกียรติโดยการที่ไม่ต้องหันไปตาไปแล้วกัน
ค่ะ โอเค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 
อ่ะก็เราก็ขอฝากนะคะเราสองคนนะคะก็คือฝากตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะที่
ครับ ค่ะน้องอั้ม
เราได้รับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้เราทานเองด้วยทดลองทานก่อนที่เราจะ
ใช่เพอร์พี ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะก็ฝากแล้วนะคะเราเป็นครอบครัวปนัญชิตาแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่เอก็เหมือนกันค่ะขอฝากด้วยนะคะที่พี่เอทานเข้าไปมันช่วยให้เรา ในระบบขับถ่ายแล้วก็หลายๆอย่างนะคะผิวพรรณด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างในสำหรับพี่เอนะคะ
ว่าผิวพรรณสวยๆค่ะ
จริงเหรอคะน้องอั้มขาอยากเปิดให้ดูมากเลยอะโอเคโอเคโอเคครับนะคะพี่เอขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคไหมขวัญ
พี่อั้มควรควรเพิ่มเติมนิดนึงค่ะแบบว่าหลายคนสังเกตว่าไม่ค่อยลงรูปกับพี่พกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะความสัมพันธ์ยังเป็นยังไงอยู่บ้าง
อืม
ไม่ค่อยเจอกันเลยค่ะ
อืมค่ะเออ
อืม ยังนานๆเจอกันทีอยู่
นานมากค่ะนี่เดือนนานแล้วค่ะ
เออแต่แต่
ด้วยด้วยด้วยโควิดหรือยัง
ด้วยเหตุด้วยเหตุอะไรครับ
ไม่
ไงเอ่ย
คุณพี่
เพราะเขาไปงานแต่งงาน
อืม
อ๋อ
แล้วเขาก็ไปเจอคนที่มีความเสี่ยง
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะคุยกันแล้วถ้าไปเจอไปกินข้าวถ้าเจอคนที่มีความเสี่ยงก็เราต้องแยกกัน
อ ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สิบวัน
อ่า
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ยันตอนเนี้ย
อืม
ก็ก็ยังไม่ได้เจอ
เขาก็เสี่ยง
พี่เอ
<laughs> ก็ยังไม่ได้เจอ
เออก็เลย
คือพี่พกมีมีแบบว่าความสุ่มเสี่ยงหลายหลายรอบ
ไม่ไม่หรอกคือไม่ได้เจอไม่ได้คุยอะไรกันเลยอะค่ะแต่เล่นเกมด้วยกันอยู่ค่ะไม่ได้คุยไม่ได้เจอเลยเลย
ค่ะ ค่ะ เพราะพี่อั้ม concern เรื่องเรื่องโควิดมากๆถูกไหม
ถ้าถ้าจะเห็นอันเสียอันจะอยู่ชอบอยู่บ้าน
อืมอืม
อยู่บ้าน
ถ้าเป็นงานที่เลี่ยงไม่ได้ก็เออไปอะไรเงี้ยไปทำงานบ้างเพราะว่าสองปีที่ผ่านมาเดี๋ยวก็เงินหมดเนาะ
ใช่
ค่ะ
เออก็ออกไปเสี่ยงสักทีแต่พอเสี่ยงอย่างอย่าง
ค่ะน้องอั้ม <laughs> หันมามาทางเรา
อย่างวันนี้พอเสี่ยงปุ๊บอั้มก็จะต้องระวังตัวเองไปอีกหลายวันค่ะ
ค่ะ อืมอืมอืม
ค่ะเออ
มันเป็นปกติของอั้มมาสองปีแล้วอั้มใช้ชีวิต
จะ
ค่ะ
แบบเงียบๆคนเดียวตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
นานแล้วค่ะ
ค่ะแต่แฟนคลับจะเป็นห่วงว่าเออจะอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยความ
เงียบๆคนเดียว
โควิดมันก็ห่างกันจริงๆอ่ะมันก็ทำให้ห่างอ่ะทุกคนก็คงเป็นนะคะ
สัมพันธ์ อืม
แล้วน้องอั้มอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะค่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็อยู่คนเดียวตอนนี้ก็สบายใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เล่นเกมด้วยกันอยู่ค่ะ
อืมสบายใจ
ค่ะ
อ่า
ยังพ้นพ้นระยะปลอดภัยของพี่พกแล้วหรือยังคะ
ยัง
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 ยังไม่รู้เพราะเขาว่าเป็นเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเป็นเพื่อนเจ้า
เจ้าบ่าว
เขาจะอ่า
บ่าว
ค่ะ
เขาต้องไปตั้งหลายงานนะคะ
ค่ะค่ะ
อืม
เขาจำเป็นต้องไปก็
คือเขาเจอคนเยอะเราก็เลยไม่ได้เจอ
ใช่ค่ะแล้วพอวันก็ไปกินข้าวเจอคนเสี่ยงอีกเอาก็เลย
ขนาดพี่เอไปไหนน้องอั้มก็ไม่ให้ไปหาน้องอั้มเหมือนกัน
อ้ำโทรตลอดเลยว่าไม่ต้องมานะอ้ำจะเช็คคนที่เพื่อนอ้ำที่อ้ำถอดแมสได้ต้องแบบมั่นใจอย่างวันที่อ้ำถอดบนเวทีก็เพราะว่าเขาตรวจ
ไม่ต้องมา
พีซีอาร์
เอ
พี ซีอาร์
กัน
ทีอาร์ใช่
ค่ะ
เขาไม่ได้ตรวจแค่ เอ ที เค อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะใช่
อืมอืม
ถ้า เอ ที เค อ้ำก็จะแบบ
ไม่
ต้องผัดไหนว่าเธอไปไหนมาต้องแอบสืบดูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แปลว่าหลังจากนี้ถ้าได้เจอก็จะได้เห็นซิงเกิลใหม่ของพี่อั้มกับพี่พกชอบร้องคาราโอเกะกัน
ซิงเกิล
ใช่ไหมคะ
อืมรู้สึกยังไงแบบว่าคนชอบเอาคลิปมาแชร์กันแบบร้อง
คน
ไม่ไม่เราเลิกร้องมาตั้งแต่โควิดคือน้อยลงแล้วค่ะ น้อยลงแล้วค่ะ
เออ
แล้วเรื่องละครล่ะคะพี่เอเป็นผู้จัดพี่อั้มไหมไหมคะละคร
ให้พี่อั้มสัมภาษณ์เลยเพิ่งคุยกับพี่อั้มเมื่อตอนเช้าเองค่ะเรื่องละคร
ยังไงล่ะครับพี่
ไม่ฉันพูดเหรออีบ้า
ไม่ที่น้องอั้มบอกว่าแบบเหนื่อยแล้วทำงานเหนื่อยเดี๋ยว หมายถึงว่าจะเล่นละครพี่เอพี่เอโทรไปเดี๋ยวค่ะน้องอั้มก็บอกว่า
ค่ะ พี่เอขอให้เล่นละครต่อ
ขอให้ใช่
พี่เอก่อนค่ะ
ขอ ค่ะใช่ขอให้เล่นของพี่เอก่อนนี่เนี้ย
ก็คือยังยังไม่ยังไม่หยุดยังไม่ลาใช่ไหมคุณแม่
อย่าเพิ่งลานะคะน้องอั้มพี่เอขอเพื่อทุกคนทั้งประเทศนะคะน้องอั้มขา
ยังเพิ่งลา
คุณไม่อยากดูฉันเล่นละครแล้วค่ะ
ไม่จริงคนอยากดู
เราไม่ต้องพูดเดี๋ยวคุยกันที่บ้าน
โอเค
โอเคแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณครับพี่
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวพี่เอเดี๋ยวพี่เอคน
ให้พี่เออยู่
<laughs>